ดีทุกคนทุกท่านกันด้วยครับ ตอนนี้ผมนั้นอยู่ในเกม โทรนั่นเองครับ ซึ่ง ลืมชื่อก็เดี๋ยวผมใส่ชื่อไว้ใน ท้ายคลิปแล้วกันฮะ ซึ่งผมจะบอกทุกคนว่าของที่ผมได้มานั้นลานานมาก คือน่าจะหลายวันนะ อันนี้คือถ้วยชาโดครับ ซึ่ง อยู่ในหนึ่ง เดี๋ยวเราหนึ่งนะครับ ผมขอเปลี่ยนตัวเพื่อให้ทุกคนดูได้ชัดๆ เผื่อผมเผลอดื่มเข้าไป ไอ้นี่คือหนึ่งใน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในกล่องธรรมดา ซึ่งใช้เวลาล่านานมากครับ อันนี้คือหนึ่งในหนึ่งพันไม่ใช่หนึ่งในหนึ่ง หนึ่งในเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในกล่องธรรมดาครับ ขอโทษที่พูดผิดนะครับ เพราะว่าผมตอนนี้ผมอยู่คนเดียว อันนี้คือง่ายๆคือ อันนี้คือผลโกมุโกมุนะครับ เปิดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ เพราะจำ rate drop ได้อยู่เฮ้ยก่อนนะขอดู rate drop ก็มันมีบอกอยู่นะครับ นี่ครับ หนึ่งทับสามพันสองร้อยห้าสิบครับ ซึ่งมีอยู่สองผลเนาะ หนึ่งทับหนึ่งทับ สี่ ร้อยในกล่องดำฮะ คือกล่องนี้ ได้จากการตีบอสทำแต่บอสศูนย์เก้าหกไม่ได้นะครับ บอส ได้จากตีบอสสีสีน้ำเงินตรงนี้กับเจอกับรอ drop ครับ บอสสีน้ำเงินตรงนู้น กับบอสที่เสกได้ ซึ่งเป็นบอสลูกตากับเจ้าบอสประตูมิติ แล้วก็บอสแขนแขนทองครับ ซึ่งมีโอกาสเจอได้ อันนี้คือเปิดกล่องไปเรื่อยๆครับ ซึ่งผมไม่รู้โอกาสเนาะ ดาบโซโลครับหนึ่งในสี่พันกว่าๆมันจะบั๊กกว่านี้ตอนถือนะครับ ซึ่งเราเราต้อง ผมบอกเลยครับว่าผมแนะนำให้ทุกคนเก็บ ไว้ได้ให้ได้สองอัน ถ้าได้สองอันคุณก็จะได้โซโลล่างวาโนสแต่ว่าผมว่ามันไม่คุ้มเก็บไว้ดีกว่านะ แล้วถ้าจะให้ผมรีวิวเจ้าตัวนี้คือตัวนี้ร่างแรกมีเลือดเจ็ดพัน แล้วร่างสองจะมีเลือดสองล้าน ซึ่ง damage เยอะมากครับ ซึ่งได้จากถ้วย Nightmare ซึ่งออกจากกล่องดำหนึ่งทับหนึ่งพันในกล่องดำฮะ หนึ่งทับหนึ่งพันนะครับ ถ้าใครเล่นเกมนี้ก็มาดูผมได้นะครับ เพราะผมเป็นคนไทยที่ถือว่า อยากกล้าแสดงออกทีเดียว ตัวนี้เมื่อก่อนน่าจะมีเลือดประมาณเก้า เก้าสิบเก้า billion ฮะ แต่ว่าตอนนี้ลดเหลือ ห้า บี แถม damage ก็ลดลงด้วยฮะ นี่ฮะคือบอสลูกตาที่ drop drop กองสี่อัน แล้วก็ตามด้วยถ้าเป็นบอสประตูมิติ ไอ้บอสตรงนั้นไม่ใช่นะคะ ไอ้บอสปลาหมึกตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่นะครับ บอสปลาหมึกไม่ใช่ ปรับแสงแป๊บ บอสปลาหมึกไม่มันมัน drop กล่องปลาหมึกนะครับ ซึ่งมัน drop มากกว่าถ้วยปลาหมึก ซึ่งไอ้บอสตัวนี้ drop drop สี่กล่องครับ ถ้าเป็นบอสประตูมิติ drop สามกล่อง ถ้าเป็นบอสแขนทอง drop drop สิบกล่องฮะ ผมแนะนำถ้าจะตีเจ้าบอสนั่นน่ะ คุณต้องสังเกตเอฟเฟกต์ตอนตายดีๆ เพราะมันสวยมากครับ และตัวนี้ The Ruler ฮะ ซึ่ง ไม่ต้องถามเลยว่ามันเป็นตัวที่โหดอยู่ แต่ว่าสู้ คือง่ายๆคือง่ายๆคือเกือบโหดมากๆครับ เกือบโหดมากๆ เมื่อก่อนโหดจริงฮะ แต่ว่าตอนนี้ไม่โหดแล้วนั่นเอง ก็คือหายไปแล้วนะครับ คือความโหดเนี่ยหายไปเพราะว่ามันแลกกับเลือดที่มากขึ้นนั่นเอง ต่อไปก็ซีครับ ซึ่งตัวนี้หาได้จากถ้วยอิงนะครับ ถ้วยอิงคือถ้วยหมึกครับ ถ้วยหมึกจะ drop จากกล่องหมึกนั่นเอง อ๋อใช่ครับ ถ้าทุกคนอยู่ในเซิร์ฟวีคุณสามารถใช้คำสั่งตามนี้ได้เลย แต่สีฟ้าคุณจะไม่สามารถใช้ได้นอกจากคุณจะเติม วี ไอ พี แต่ วี ไอ พี โดนลบออกไปแล้วครับ วี ไอ พี โดนลบไปแล้ว ซึ่งไอ้คำว่า player เนี่ย คือเราต้องใส่ชื่อเต็มของ player ทุกคน unadmin unban kill player เตะ player ง่ายๆคือไอ้คำไอ้คำไอ้ตรงที่ผมกดอยู่นี่คือไอ้ตรงข้างล่างของคำว่า kill นะครับ มันคือเก็บกล่องทางเซิร์ฟเวอร์ นี่ครับ เกิดละกล่องหมึกเนี่ยครับ ที่จะได้จะสีแต่โอกาส เก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ ยับ ตัวที่เหลือก็จะได้เบนดี้นั่นเอง เกียร์สี่ เออวันนี้ใครใครใครยังไม่รู้ครับ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าทำยังไงเนาะ ซึ่งผมจะบอกให้ว่ามันทำยังไง มันทำได้โดยการ เรากินผลโกมุโกมุให้ครบห้าสี่ผลฮะ ก็คือใช้ลูฟี่ แล้วก็กินอีกอันหนึ่งเพื่อเป็นเกียร์สอง แล้วก็กินอีกอันหนึ่งเพื่อเป็นเกียร์สาม แล้วก็กินอันสุดท้ายให้เพื่อเป็นเกียร์สี่ฮะ อย่าแล้วนี่คือถ้าเรามีถ้าเรา เราต้องหากล่องโลกแล้วเราก็ต้องกินกล่องโลกไปเรื่อยๆฮะ กินถ้วยโลกไปเรื่อยๆ เพื่อที่เราจะได้เจ้านี่ฮะ กินถ้วยโลกไปเรื่อยๆเนาะ ไอตัวนี้คือ ผมบอกให้หายากหน่อย แต่ว่าแต่มันคุ้มไหมผมว่าผมขอไม่พูดแล้วกันครับ แต่ที่แน่มันเป็นตัวที่ได้จากถ้วยตะมันตะลังสีซึ่งที่ซื้อมันอยู่ใต้ท่อน้ำผมบอกแค่นี้แล้วกัน แล้วเจ้าปลาหมึกนั่นก็เกี่ยวด้วยกับการเอาเจ้าตัวนี้มา คุณต้องมีตัวโหดก่อนถึงจะเอาเจ้าตัวนี้ได้ โซนิกคือเปิดกล่องไปเรื่อยๆแถมมันเปิดไปแล้วคุ้มไหม เอ้ยโทษทีครับพอดีเสียงมันน่ากลัวไปหน่อยเกมนี้ ขอไกลๆหน่อย น่ากลัว อ๋อใช่ครับมันมีปุ่มด้วยนะเกมนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าปุ่มมันคือปุ่มอะไร ซึ่งปุ่มจะเกิดตรงนี้ฮะมันเกิดทุกๆครึ่งชั่วโมง และจะไปภายในห้านาที โอม ซึ่ง อีกอันหนึ่งคือ คือง่ายๆครับไอตัวนี้คือหาจากถ้วย Nightmare เหมือนกัน ตัวนี้ก็หาจากถ้วย Nightmare ครับซึ่งง่ายๆคือ ทั้งสามตัวคือตัวกะโหลกนั้นที่ผมบอกว่าเลือดห้า billion กับ กับกับเจ้าตัวโซลิปเปอร์แล้วก็ตัวนี้เนี่ย หาได้จากถ้วย Nightmare ซึ่งโอกาสออกหนึ่งในหนึ่งพันของ ของกล่องดำ ไอ้กล่อง กล่องแสงนี่ก็มีประโยชน์อยู่บางส่วน แต่ว่ามันจะมีประโยชน์ต่อเมื่อเราใช้คำสั่งนะเพราะว่ามันจะมาเป็นกล่องซึ่งเราจะลุ้นง่ายๆไม่ใช่ว่า เก็บแล้วเก็บเลย ยับ ผมนั้นขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ดีไหมผมก็ขอยังไม่ปิดฮะ พอคลิปนี้ยาวแน่ ล้อเล่นฮะเมื่อไม่ได้ยาวขนาดนั้นหรอก ซึ่งไอตัวนี้คือหนึ่ง อีกตัวหนึ่งที่ผมมีแล้วซึ่ง ผมผมให้เพื่อนไปแล้วหนึ่งฮะเลยหายไปแล้วหนึ่งอันก็แปลว่าผมมีอยู่สี่อันตอนแรกแต่หายไปแล้ว ซึ่งมันได้จากถ้วยนี้ฮะ นี่ถ้วยผมหยิบออกมาเนี่ย มันคือซุปเปอร์ถ้วยเนื้อฮะซึ่งโอกาสออก ถ้าคนไทยจะเขียนว่าซุปเปอร์ถ้วยเนื้อถ้าเขาใช้ภาษาไทยอะใช้ภาษาไทยอะครับ ซึ่งมีบอกอยู่ในนี้ฮะ หนึ่งทับสี่ร้อยใช่ครับหนึ่งทับสี่ร้อย ถ้าทุกคนงงว่าผมได้มาจากไหน เปิดกล่องเลยครับทำได้ ปิดคลิปแล้วครับแค่นี้ครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพราะผมนั้นทำนานมากเลยอะ นานกว่าที่ทุกคนคิดอีก รวมแล้วเนี่ยผมต้อง เอ เอฟ เค สี่ห้าชั่วโมงต่อวันทันที บ๊ายบายครับ แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ผมขอร้องมากเลยว่าคลิปนี้ผมทำนานมาก จนกว่าจะได้ครบมันนาน บ๊ายบายนะครับ ขอให้เรียนหนังสือดีๆนะครับ เพราะช่วงนี้ คนกำลังจบเยอะแน่ๆ บ๊ายบาย